และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สถานีวิจัยเกษตรหลวงอินทนนท์แล้วล่ะค่ะ ที่นี่นะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับด้านเกษตรมากมายเลยล่ะค่ะ ที่นี่นะคะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับ สถานีวิจัยเกษตรหลวงอินทนนท์แห่งนี้ ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2522 ครับ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชประสงค์เพื่อช่วยเหลือชาวเขา ให้มีพื้นที่ทำกินเป็นหลักแหล่ง ส่งเสริมการปลูกพืชทดแทนฝิ่น ถ่ายทอดวิชาความรู้ด้านเกษตรแผนใหม่ ที่ช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้สูงขึ้นอีกด้วยล่ะครับ และนอกจากนี้นะครับ นักท่องเที่ยวยังได้รับความรู้จากงานวิจัยต่างๆ ในสถานีแล้ว ก็ยังได้ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของสถานีแห่งนี้อีกด้วยครับ
และที่นี่นะคะก็จะมีหงขาวด้วยล่ะค่ะ หงขาวเหรอคะคุณผู้ชม
And is happy with this pace of life. The flamingo walks with elegant grace. She knows she's one.
ตอนนี้นะคะเนยก็อยู่ที่โรงเรือนผลิตผักไฮโดรโปนิกแล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเนยก็อยู่กับพี่หมวยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมวย พี่หมวยคะเนยอยากทราบว่าไอผักไฮโดรโปนิกเนี่ยมันหมายความว่ายังไงอะคะ
ไฮโดรโปนิกนะคะ ความหมายก็คือว่าเป็นการ ปลูกพืช โดยที่ไม่ใช่ดินนะคะ หรือในวัสดุปลูกต่างๆ วัสดุปลูกเนี่ยก็จะเป็นพวกกาบมะพร้าวต่างๆนะคะ หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ดินนะคะ
พี่หมวยคะแล้วผักไฮโดรโปนิกนะคะมันมีพันธุ์อะไรบ้างอะคะ
ที่อินทนนท์เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของสลัดนะคะ ก็จะมี Filet iceberg แล้วก็จะมี oak leaf เขียวนะคะ มี butterhead แล้วก็ cos สลัดค่ะ
ผักพวกนี้ค่ะสามารถนำไปปลูกในดินได้หรือเปล่าคะ
ปลูกได้ค่ะ แต่ว่าในระบบของไฮโดรโปนิกเนี่ยพืชจะเจริญเติบโต ได้เร็วกว่าบนดินประมาณ 30-50% นะคะ เริ่มจากอายุกล้าเนี่ยเราก็เร็วกว่าบนดินอยู่แล้วนะคะ อย่างอายุกล้าของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ2 อาทิตย์นะคะ 14-15 วัน แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับบนดินเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25-30 วันนะคะ
พี่หมวยคะแล้วโรงเรือนผลิตผักไฮโดรโปนิกนะคะเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรคะมีหน้าที่อะไรบ้าง
ก็เริ่มจากงานทดสอบพันธุ์ด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้พันธุ์แล้วเราก็จะมีการตอบสนองกับลูกค้าด้วย คือรับแผนการผลิตให้กับลูกค้า หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเกษตรกร ให้กับนักเรียนนักศึกษานะคะ มาเรียนรู้ที่นี่ด้วยในเรื่องของ ระบบการผลิตพืชแบบไร้ดินนะคะ
ถ้าเกิดเนยมาที่เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเนยต้องการจะซื้อผักกลับไปทานที่บ้านเงี้ยเนยสามารถซื้อกลับไปทานได้หรือเปล่าคะ
อ๋อที่นี่เราไม่ได้ขายนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสนใจที่จะซื้อกลับเนี่ยต้องไปที่ร้านดอยคำนะคะ ที่คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
สำหรับวันนี้นะคะเนยต้องขอบคุณพี่หมวยมากๆเลยนะคะที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องผักไฮโดรโปนิกกับเนยในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
If you can't stop and leave smile as you go by.
ตอนนี้นะคะเนยก็มายังศูนย์วิจัยอีกจุดหนึ่งแล้วนะคะที่นี่นะคะก็คือศูนย์วิจัยประมงบนที่สูงค่ะและที่นี่นะคะก็มีการเลี้ยงปลาเรนโบว์เทานะคะซึ่งเนยได้ยินมาว่าปลาเรนโบว์เทาเนี่ยจะต้องเลี้ยงในน้ำที่มีอากาศเย็นค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างอื่นอะไรเนี่ยเราคงต้องไปถามเจ้าหน้าที่เขานะคะเพราะว่าเนยรู้มาแค่นี้อะค่ะ เนยก็ได้มาอยู่กับพี่เบิ้มซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลศูนย์ประมงที่สูงแห่งนี้นะคะเนยมีคำถามอยากจะถามพี่เบิ้มอะค่ะว่า ทำไมถึงต้องเลี้ยงปลาเรนโบว์เทาในน้ำที่เย็นด้วยอะค่ะ
ปลาตัวนี้เป็นปลา น้ำเย็นนะครับ ต้องอยู่อุณหภูมิประมาณ 18 องศาทั้งปีครับ ถ้าเลย 22 องศาขึ้นไปเนี่ยปลาก็อาการเจริญเติบโตจะช้าลงถึงขั้นตายได้
คุณผู้ชมครับ ปลาเทาเนี่ยนะครับ เป็นปลาตระกูลเดียวกับปลาแซลมอน ซึ่งพบมากในทะเลสาบ และลำธารตอนเหนือของทวีปอเมริกานู่นเลยแหละครับลำตัวมีเกล็ดขนาดเล็ก มีสีแดงคาดตามความยาวของลำตัว ดูคล้ายๆกับสายรุ้ง จึงถูกตั้งชื่อว่าปลาเรนโบว์เทราและรสชาตินะครับก็หวานนุ่ม สามารถนำไปปรุงเป็นอาหารได้หลากหลายอย่างเลยละครับ และสามารถบริโภคได้เกือบทั้งตัวเลยนะครับ เนื่องจากมีก้างไม่มากนักครับ นั่นก็คือมีเพียงก้านกลางลำตัวเท่านั้นล่ะครับ คุณผู้ชมครับ
ค่ะศูนย์วิจัยที่เนี่ยค่ะมีการพัฒนาปลาเทายังไงบ้างอะคะ
ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่นะครับกับปรับปรุงให้เหมาะสมกับประเทศไทย ให้มีการเจริญเติบโตและกินอาหารที่เหมาะสม มีการเพาะพันธุ์ได้มากขึ้น
เนยต้องขอบคุณพี่เบิ้มมากๆเลยนะคะที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องปลาเทาให้เนยฟังในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเนยก็อยู่ที่สโมสรอินทนนท์ค่ะที่นี่แหละค่ะที่พี่เขาบอกว่ามีเมนูปลาเทาให้เราได้ลองชิมเดี๋ยวจะเป็นเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
และที่สโมสรอินทนนท์แห่งนี้มีไว้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะลิ้มลองอาหารจากวัตถุดิบที่ได้ผลผลิตในสถานีเกษตรแห่งนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นผักสด สตรอเบอรี่ หรือแม้กระทั่งปลาเทาที่นำมาปรุงเป็นเมนูต่างๆได้มากมายเลยล่ะครับ อิจฉาน้องจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
Your sensitive ego, making sure.
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราก็ได้เมนูข้าวต้มปลาเท้ามาแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะพี่โจ ค่ะพี่โจคะนอกจากเมนูข้าวต้มปลาเท้าแล้วปลาเท้ายังสามารถนำไปทำเมนูอื่นอะไรได้บ้างอะคะ
ก็สำหรับที่นี่นะครับก็จะมีเมนูหลากหลายนะครับสำหรับปลาเทรานะครับ ก็จะมีสลัดนะครับ เป็นสลัดปลาเทราย่างครับ แล้วก็จะเป็นทอดกระเทียมหรือว่าจะเป็นนึ่งซีอิ๊วก็ได้ครับทำได้หลายเมนูครับ แล้วแต่ว่าเราอยากทานเมนูไหนเงี้ยครับ
พี่โจคะแล้วมีเมนูอื่นไหมคะนอกจากปลาเท้าอะค่ะ
ก็นอกจากปลาเทราแล้วเราก็จะมีเมนูอย่างอื่นครับ เป็นเมนูทั่วไปแล้วก็ถ้าเป็นของโครงการหลวงก็จะมีกุ้งก้ามแดงนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างนึงคือปลาสเตอร์เจียนครับ
If it ain't obvious what has
พี่โจคะแล้วสำหรับห้องอาหารแห่งนี้ค่ะ เปิดวันไหนเวลาใดบ้างอะคะ
ก็เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ก็เปิดตั้งแต่7โมง7โมงครึ่งนะครับ แล้วก็ถึง3ทุ่มครับ
สำหรับวันนี้เนยต้องขอขอบคุณพี่โจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องมีกิจกรรมที่เราจะต้องไปทำต่อนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชม
When you hit the ground, check the lost and found, because it ain't my problem now. I can't carry it on.
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเนยก็อยู่ที่แปลงวิจัยสตรอเบอรี่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสถานีวิจัยเกษตรหลวงอินทนนท์ค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาไม่อยู่เดี๋ยวเนยแอบชิมสตรอเบอรี่ก่อนดีกว่าค่ะ
Wishing I was knee deep in the water somewhere. Got the blue sky breeze and it don't seem fair.
อร่อยค่ะ แต่ว่าอมเปรี้ยวนิดๆค่ะแล้วเนยก็ได้ลองชิมสตรอเบอรี่กันแล้วนะคะ และตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มาแล้วค่ะ พี่คะสตรอเบอรี่ที่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นพันธุ์อะไรอะคะ
ที่นี่เป็นพันธุ์พระราชทาน 80 ค่ะ พันธุ์พระราชทาน 80 ก็คือทรงต้นเขาแข็งแรงใหญ่ สมบูรณ์พร้อมที่จะให้ลูก แล้วก็เลยรสชาติของผลนี่ก็คือว่าเขาจะหวานหอมแล้วก็กรอบอร่อย
จริงๆด้วยนะคะคุณผู้ชมเมื่อกี้เนยลองแอบเด็ดกินดูแล้วค่ะรสชาติดีมากๆเลยค่ะ
น้องเนยผ้าตามส่วนใหญ่ที่มาที่นี่นะคะ เราก็จะไม่ให้เด็ดทานเลยต้องถามเจ้าหน้าที่เขาก่อน เพราะบางครั้งอาจจะมีการพ่นยาที่อยู่ในแปลงอยู่
แล้วแปลงที่เนยกินไปเนี่ยไม่ได้ฉีดใช่ไหมคะ
พอดีแปลงที่น้องเนยกินยังไม่ได้ฉีดค่ะ
ค่ะโอ้รอดไปนะคะคุณผู้ชมไม่เป็นอันตรายค่ะค่ะพี่โฟมคะแล้วสำหรับคนนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาบนเนี้ยค่ะแล้วอยากจะลองชิมต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ก็อันดับแรกมาถึงก็ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะคะว่าเขาอนุญาตไหมอะไรค่ะ หลังจากนั้นถ้าเจ้าหน้าที่อนุญาตแล้วก็สามารถเข้าลองชิมได้
Champagne shore washing over me. It's a sweet, sweet life, living by the salty sea.
แล้วถ้าเกิดว่า ขึ้นมาแล้วจะได้เห็นสตรอเบอรี่แบบแดงสะพรั่งแบบว่าออกเยอะที่สุดเนี่ยช่วงไหนอะคะ
ก็ประมาณช่วงธันวามกราเนี่ยแหละค่ะ
ก็คือช่วงปลายปีแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ช่วงฤดูกาล
ค่ะแล้วสตรอเบอรี่ที่ได้จากที่เนี่ยค่ะจะส่งไปขายที่ไหนบ้างอะคะ
อ๋อก็คือแล้วแต่ทางส่วนกลางเขาอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมีออเดอร์ส่งที่ไหนทางสนามบินโรงแรมอะไรห้างร้านต่างๆก็แล้วแต่
แล้วมันจะอร่อยที่สุดในช่วงเดือนไหนบ้างอะคะ
ในช่วงฤดูของเขาก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวประมาณพฤศจิกาถึงเมษาประมาณช่วงนี้
พี่โฟมคะและอย่างเนยค่ะได้มาลองชิมสตรอเบอรี่ที่นี่แล้วชอบแล้วอยากจะซื้อกลับไปทานที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะสามารถซื้อกลับไปได้หรือเปล่าอะคะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาข้างบนนี้นะคะถ้าอยากจะซื้อกลับไปที่บ้านก็สามารถติดต่อที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ข้างนอกได้เลยค่ะและสำหรับคนทั่วไปที่ไม่สามารถขึ้นมาเที่ยวถึงข้างบนนี้แล้วก็มีจำหน่ายตามร้านโครงการหลวงต่างๆ
ต้องขอขอบคุณพี่โฟมมากๆเลยนะคะที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสตรอเบอรี่ในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมกันมาเที่ยวดอยอินทนนท์ในวันนี้ได้ทางไหว้พระสักการะและได้ไปดูวิวทิวทัศน์สวยๆอีกทั้งยังได้รับความรู้มากมายอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าการมาเที่ยวเชียงใหม่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เดี๋ยวเนยจะพาคุณผู้ชมไปกินอาหารพื้นเมืองบรรยากาศดีๆริมแม่น้ำปิงค่ะ